เฮียสายฟ้าและเฮียพายุยิ่งโตน่ารักมากๆ ชาวเน็ตนั้นเชียร์สนั่น ลูกสาวอีกคนต้องมาแล้วนะจ๊ะแม่ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ หก กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ หลังจากที่คลอดทายาทหมื่นล้านอย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของนางเอกสุดฮอตแห่งเมืองไทย สาวชมพู่อารยา และแฟนหนุ่มนักธุรกิจอย่างน็อตวิสรุตค่ะเธอนั้นได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะด้วยความน่ารัก และเป็นถึงลูกฝาแฝดของระดับนางเอกชื่อดัง จึงเป็นที่พูดถึงกันสนั่นโลกโซเชียลค่ะ ตัดภาพมาตอนนี้เลย สองหนุ่มน้อยยังคงกวาดใจแฟนๆได้เป็นอย่างดี สังเกตได้จากอินสตาแกรมเนี่ยแหละค่ะ หากมีรูปน่ารัก หรือว่าคลิปโดนใจเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ต่างได้รับคำชื่นชม ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้คุณแม่คนสวยเธอจะมีลูกชายถึงสองคนแล้ว แต่อีกหนึ่งความหวังของทัพกองเชียร์ก็ยังคงแอบลุ้นตลอดแหละค่ะว่า อยากให้เธอนั้นมีลูกสาวฝาแฝดเป็นเพื่อนเล่นกับสายฟ้าและพายุบ้างล่ะค่ะ